Everest Sport ราคาตัวรถหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาท คันนี้เป็นรุ่นเพิ่มแพ็กเกจด้วยค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาท แต่งชุดหน้าเป็น Victor ทำเป็นสีดำเงากระจังหน้าหล่อมากๆเลยค่ะ คิ้วล้อเป็นทรงฟันเฟืองเป็นทรงหยักค่ะ จับคู่กับตัวล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้สีดำยางโตโย Open Country เบ้ารองมือและข้อฝาถังน้ำมันติดเป็นสีดำทั้งหมดรวมทั้งตัวข้อไฟท้ายด้วย ด้านท้ายของตัวรถติดสเกิร์ตของ Victor เป็นปลายท่อที่เท่แบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายเตะเปิดง่ายๆเลย ถ้าเราถือของไม่สะดวกนะคะ เตะเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็ถอยหลังมาค่ะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ วางของได้ง่าย ๆเลยค่ะ ปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ ง่าย ๆ แบบนี้เลย เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เกียร์ออโต้ หก สปีด แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถแต่งหล่อๆเท่ๆคันนี้ ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อแต่งเท่แบบนี้โทรมาหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์